ณนครใหญ่แห่งหนึ่งในยุคอันรุ่งเรืองของอาณาจักรหงสาวดี ที่ผู้คนต่างมีชีวิตอยู่ภายใต้ขนบจารีตและกฎแห่งศีลธรรมอันเคร่งครัด มีนางโสเพณีผู้หนึ่ง งดงามล้ำเลิศกว่าสตรีใดในแดนดิน ชาวเมืองพากันขนานนามว่า นางพิกุลทอง เนื่องจากผิวพรรณของนางนั้น ผุดผ่องดังทองอ่อน เนื้อเนียนละไม ดังกลีบกล้วยไม้แรกแย้ม ดวงหน้างามละมุนละไม เปล่งรัศมีราวต้องแสงจันทร์ยามแรมแปดค่ำ นางหาใช่หญิงชั้นสูงไม่ ทว่าศิลปะในวาจาและกิริยาของนางนั้นช่างอ่อนหวานเย้ายวน บรรดาชายผู้มากด้วยทรัพย์ แม้จะเคยได้พบหญิงงามมานับไม่ถ้วน ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหลงไหลมัวเมาในเสน่ห์ของพิกุลทอง ร่ำลือกันว่า ผู้ใดได้เพียงมองตานาง จะใจเต้นแรงไม่ต่างจากกลองมโหระทึกในยามศึก วันหนึ่ง มีบุรุษหนุ่มสองคน ผู้มีชาติตระกูลสูงส่ง ต่างเดินทางมาพร้อมกันเพื่อเยี่ยมนางณเรือนหออันวิจิตรหนึ่งคือบุตรของกรายแมนอำมาตย์เมืองมอเกิด สูงศักดิ์สุขุมเยือกเย็น อีกหนึ่งคือบุตรของโลหะพระยา ผู้ทรงอำนาจแห่งเมืองปากใต้ รูปงามแต่นิสัยใจร้อน ต่างฝ่ายต่างหมายปองนาง ต่างคนต่างนำทรัพย์สินเงินทองประเมินค่ามิได้มายื่นแก่นาง พร้อมกล่าวอ้างสิทธิ์ว่าข้าเป็นผู้มาก่อน นางพิกุลทองนั้นรับทรัพย์ของทั้งสองโดยไม่บิดเบือน มือขวารับของบุตรกลายแมน มือซ้ายรับของบุตรโลหะพระยา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าแท้จริงแล้วจิตใจนางเอ็นเอียงไปทางผู้ใด แต่แล้วความรักก็กลายเป็นเหตุวิวาท บุตรทั้งสองกลับกลายเป็นศัตรูกันในบัดดล โต้เถียงกันไม่หยุดปากจนเสียงดังก้องไปทั่วเรือนหอ ในที่สุดก็ตัดสินใจพากันไปฟ้องต่อศาลขอให้ตุลาการผู้ทรงธรรมเป็นผู้ชี้ขาด ตุลาการผู้เฒ่า นามว่าท่านเวสสันตะ เป็นผู้ผ่านคดีความมานับไม่ถ้วน ท่านมิได้รีบร้อนตัดสิน กลับให้หญิงงามเข้ามาไต่ถามโดยละเอียด เจ้ารับทรัพย์ของผู้ใดก่อน ท่านเอ่ยด้วยเสียงสงบนุ่ม หญิงพิกุลทองยกมือประนม กล่าวด้วยถ้อยคำสุภาพ ข้าพระเจ้ารับทรัพย์ของทั้งสองท่านพร้อมกันเจ้าค่ะ มือขวารับของบุตรกรายแมน มือซ้ายรับของบุตรโลหะพระยา แต่เป็นมือซ้ายที่รับก่อน ท่านเวสสันตะหลับตาครู่หนึ่งราวกับใคร่ครวญแล้วเอ่ยขึ้นว่า แม้มือขวาจะถือว่าเป็นมือสูงส่ง ใช้สำหรับกิจแห่งบุญ ใช้จับจานข้าวหรือของดีงาม มือซ้ายกลับเป็นมือต่ำ ใช้จับสิ่งของไม่สะอาด แต่ในการพิจารณาคดีนี้ต้องตัดสินตามลำดับเวลา ไม่ใช่ตามค่านิยมแห่งมือ ท่านกล่าวต่อด้วยสุ้มเสียงหนักแน่น มือซ้ายของหญิงเป็นผู้ได้รับก่อน นั่นย่อมหมายถึงชายผู้ยื่นทรัพย์ด้วยมือซ้ายนั้น เป็นผู้มีสิทธิ์เหนือหญิงก่อน แม้จะต่ำต้อยกว่าตามธรรมเนียม แต่การก่อนย่อมชนะฐานะเสมอ เมื่อคำพิพากษาสิ้นสุดลง ฝ่ายบุตรโลหะพระยาหน้าผ่องราวแสงตะวันยามเช้า ยิ้มอย่างผู้มีชัย ส่วนบุตรกรายแมนอำมาตย์เพียงนิ่งงัน ค้อมศีรษะอย่างนอบน้อม ยอมรับโดยดุษณี คำตัดสินนี้ถูกรายงานขึ้นกราบทูลต่อพระเจ้าหงสาวดี เจ้าแห่งแผ่นดินผู้อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยเมตตา พระองค์ทรงฟังแล้วถึงกับแย้มพระโอษฐ์ตรัสขึ้นว่า ตุลาการผู้นี้มีปัญญาเฉียบแหลมยิ่งนัก แม้เรื่องของหญิงงามเมืองอาจดูเบาบางแก่คนทั่วไป แต่ด้วยการชำระคดีที่ยึดหลักความจริงมิใช่อคติแห่งฐานะ นับว่าเป็นธรรมโดยแท้ สมควรแก่ราชสำนักนัก คำพิพากษานั้นจึงกลายเป็นกรณีศึกษาสืบมา และเล่าขานไปทั่วเมือง ว่าด้วยความยุติธรรมไม่ได้อยู่ในมือขวาหรือซ้าย แต่อยู่ในความจริงที่มองเห็น ในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด ณ ค่ายทหารชายแดน พื้นไม้กระดานในโรงนอนส่งเสียงกรอบแกรบยามย่ำเท้า นายทหารเวรนามว่าร้อยตรีทศพล เดินตรวจตราความสงบเรียบร้อยตามหน้าที่ที่กระทำทุกค่ำคืน ขณะเดินผ่านโรงนอน สายตาก็เหลือบไปเห็นภาพแปลกตา พลทหารคนหนึ่งกำลังถือกระดาษในมือ อ่านออกเสียงดังลั่นไปทั่วเรือนนอน ขณะเดียวกันมีพลทหารอีกคนยืนอยู่ด้านหลัง เอามืออุดหูเข้าไว้ทั้งสองข้าง ภาพนั้นชวนให้ประหลาดใจยิ่ง ท่านร้อยตรีเดินย่องเข้าไปใกล้แล้วร้องถาม นี่เจ้าทั้งสองทำอะไรกันอยู่ พลทหารผู้ยืนอุดหูสะดุ้งจนปล่อยมือ และหันมาทำความเคารพอย่างตกใจ ส่วนคนอ่านก็หยุดอ่านและลุกขึ้นตาม แง่ ตอบมาทำอะไรกันอยู่ นายทหารถามเสียงเข้ม ผมกระกระกำลังอ่านจดหมายครับ พลทหารแง่ตอบอย่างตะกุกตะกัก แล้วเหตุใดต้องเอามืออุดหูเพื่อนด้วยเล่า ท่านถามอย่างอดกลั้นรอยยิ้ม แง่เงยหน้าขึ้นพูดอย่างมั่นใจว่า คือจดหมายฉบับนี้มาจากภรรยาของผมครับ ผมอ่านหนังสือไม่ออก เลยให้เพื่อนอ่านให้ฟัง แต่เพราะมันเป็นความลับ ผมเลยไม่อยากให้เขารู้เนื้อหา จึงอุดหูเขาไว้ครับ สิ้นคำพูด ท่านร้อยตรีถึงกับหลุดหัวเราะลั่น พลทหารทั้งโรงนอนที่แอบฟังอยู่ก็ขำกลิ้ง ความไร้เดียงสาของแง่กลับกลายเป็นเรื่องเล่าไปทั่วกองพันว่า แม้จะให้คนอื่นอ่านจดหมายให้ฟัง ณหุบเขาอันเงียบสงัดกลางพงไพร มีสองตายายยากไร้ผู้หนึ่ง อาศัยอยู่โดยปราศจากลูกหลานใด ๆ ให้ชุบเลี้ยง ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างสมถะ ทำไร่ไถนาพอเลี้ยงชีพ แม้จะขาดแคลนทรัพย์สินเงินทอง แต่หัวใจของพวกเขากลับเต็มเปี่ยมด้วยความรักและเมตตา วันหนึ่ง ขณะตายายกำลังขุดดินปลูกผักอยู่นั้น ก็พลันเห็นลูกสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง เดินต้วมเตี้ยมโงนเงนมาจากป่าลึก ตัวนั้นดูเผินๆคล้ายลูกคน แต่มีขนบางๆปกคลุมทั้งร่าง ตาโต หน้าแหลม หูยาว ตายายมองแล้วรู้สึกสงสารจับใจ ด้วยไม่เคยมีลูกมาก่อน จึงตัดสินใจนำมันมาเลี้ยงไว้ในกระท่อม เรียกชื่อมันว่าเห็น เพราะครั้งแรกที่พบ มันยกมือขึ้นลูบหน้าเหมือนรู้สึกเห็นสายตาของตายาย ลูกอีเห็นเติบโตอย่างว่องไว ผิดจากเด็กปกติ ท่าทางแปลกประหลาดแต่ก็น่ารักเอ็นดู ไม่ดื้อไม่ซน วันหนึ่ง เห็นเปรยกับตายายว่า เขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ จริงดังที่เคยเล่าให้ฟัง และอยากแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีในหมู่บ้าน ตายายตกใจแทบสิ้นสติ กลัวว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ โดยความที่ฐานะต่ำต้อย สภาพความเป็นอยู่ของพวกตนก็ไม่เอื้อต่อการสู่ขอหญิงสูงศักดิ์ แต่เห็นไม่ละความตั้งใจ ขยันขยออ้อนวอน จนตายายใจอ่อน จำต้องบากหน้าไปยังเรือนของเศรษฐีผู้มั่งมี เศรษฐีได้ฟังความแล้วหัวเราะเบาๆ แต่กลับมิได้ปฏิเสธตรงๆ หากตั้งเงื่อนไขอย่างยากเย็นว่า ถ้าเจ้าหนุ่มสามารถสร้างสะพานเงินสะพานทองจากเรือนตนไปถึงเรือนตายายได้ภายในคืนเดียว เราจะยกบุตรีให้ ตายายกลับถึงเรือนด้วยสีหน้าหนักใจ เล่าเรื่องทั้งหมดให้เห็นฟัง เห็นกลับยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า ไม่ต้องกังวล ข้าทำได้แน่ ค่ำนั้นเขาแปลงร่างเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ ใช้พลังอันลี้ลับจากเผ่าพันธุ์ตน สร้างสะพานเงินสะพานทองอย่างขมักเขม้น ตลอดทั้งคืน เสียงค้อนเคาะ เสียงโลหะกรีดเสียงกลางความมืด รุ่งเช้ามา สะพานยาวระยิบระยับ เชื่อมถึงบ้านเศรษฐีพอดี เศรษฐีตะลึงในอิทธิฤทธินั้น จึงมิอาจปฏิเสธคำมั่น สุดท้ายจึงยกลูกสาวให้ เห็นจึงได้เข้าพิธีแต่งงานอย่างสง่างาม ด้วยเรือนผมรวบเรียบร้อย ผ้าไหมทองอาราม ทั้งตายายก็ถูกอัญเชิญมาอยู่เรือนหอด้วยความเคารพเสมือนพ่อแม่แท้ๆ ชาวบ้านต่างร่ำลือว่า เห็นอาจเป็นเทพแปลงกายมาลองใจคน ตายายได้บุญจากความเมตตาจึงได้อยู่สบายในบั้นปลายชีวิต ณชายแดนเมืองหนึ่งอันห่างไกล มีชายหนุ่มสองคนซึ่งเคยเป็นเพื่อนเล่นร่วมสาบานกันมาในวัยเยาว์ นามว่าโลกพลาและเพิดง่าย ความสัมพันธ์ของทั้งสองกลับแปรเปลี่ยนเมื่อเติบใหญ่ ด้วยบุคลิกที่แตกต่าง โลกพลาเป็นชายแข็งกระด้าง พูดน้อยแต่แรงอาฆาตแรง ส่วนเพิดง่ายเป็นชายเจ้าสำราญ เจ้าชู้เจรจาเก่ง ทั้งคู่กลับไปหลงรักหญิงคนเดียวกัน นำไปสู่ความบาดหมางที่ไม่มีวันคืนดี จากเรื่องเล็กจึงกลายเป็นศัตรูร้าย เพิดง่ายคิดเอาชนะทุกทาง ส่วนโลกพลาผู้ดุดดันก็มิยอมแพ้ จึงปฏิญาณในใจว่า หากได้เจอวันใดข้าจะฆ่ามันให้ตาย แม้เวลาผ่านไปหลายปี ทั้งสองต่างหลบหน้าหลบตากัน ไม่เคยได้สู้กันจริง แต่แล้ววันหนึ่ง เพิดง่ายล้มป่วยด้วยไข้ร้ายและถึงแก่กรรม ญาติพี่น้องเศร้าโศกเตรียมจัดพิธีศพอย่างเรียบง่าย ณ ป่าช้าท้ายเมือง โลกพลาได้ยินข่าวถึงกับหัวเราะเยาะในใจ แต่แค้นในอกยังไม่ได้มาลาย เขาคว้าดาบคู่ใจออกจากเรือนในยามค่ำ พลางพูดกับตนเองว่า แม้เจ้าตายแล้ว ข้าก็จะทำตามสัจจะที่เคยตั้งไว้ จะได้ไม่เป็นคนเสียคำ ในยามที่ขบวนศพเคลื่อนไปถึงป่าช้า ภายใต้แสงจันทร์สลัว โลกพลาโผล่ออกมาจากพงไม้ราวปีศาจ เขาตะโกนลั่น เพิดง่าย ข้ารอวันนี้มานาน เจ้าไม่มีวันหนีพ้น ถึงตายไปก็จะไม่ยอมให้วิญญาณเจ้าหัวร่อเยาะข้าได้ แล้วเขาก็ฟันศพด้วยดาบยาวจนขาดเป็นสามท่อน ต่อหน้าญาติพี่น้องผู้มาร่วมงาน เสียงหญิงชายร่ำไห้ระงม ไม่มีใครกล้าเข้าขวาง เพราะโลกผลานั้นร้ายกาจเกินจะห้ามได้ เสร็จแล้วเขาก็เดินจากไปอย่างเยือกเย็น ราวกับไม่ได้ทำผิดใด ญาติผู้ตายเก็บความอาฆาตไว้ในใจ ฝังศพแล้วจึงไปฟ้องต่อศาลเมือง ตุลาการรับเรื่องและเรียกโลกพลามาสอบถาม เขายอมรับอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ใช่ ข้าฟันมัน แม้ตายไปแล้ว ข้าก็ยังถือว่าเป็นศัตรูของข้า แต่เมื่อตรวจสอบตามกฎหมาย กลับไม่พบโทษชัดเจนต่อการทำร้ายศพ จึงทำให้ความคืบหน้าชะงักอยู่ ญาติของเพิดง่ายไม่ยอมแพ้ จึงยื่นฎีกาต่อเจ้าพนักงานกราบทูลขึ้นถึงพระเจ้าหงสาวดี พระองค์ทรงรับฟังด้วยสีพระพักตร์เคร่งขรึม แล้วตรัสเรียกตุลาการทั้งสี่มาประชุม ผู้นี้ผูกสาเหตุแห่งแค้นตั้งแต่เมื่อผู้ตายยังมีชีวิต ครั้นตายไปก็ยังหาความสงบไม่ได้ แล้วฟันศพราวกับฆ่าคนอีกครั้งหนึ่ง ท่านทั้งหลายเห็นว่าเป็นเพียงศพ แต่เราวินิจฉัยว่า เขาผู้นี้ทำการประหนึ่งฆ่าคนสองครั้ง ทั้งในความตั้งใจและในความกระทำ พระราชโองการจึงมีว่า ให้ปรับโทษเป็นสองชั้น เปรียบเสมือนฟันคนเป็นหนึ่งครั้ง และฟันศพอีกหนึ่งครั้ง ให้ใช้ค่าศพสามท่อน รวมเป็นหกคน และให้จ่ายสินไหมแก่ญาติผู้ตาย โลกพลาจึงต้องจ่ายค่าปรับเต็มจำนวน จึงถือว่าสิ้นคดี กาละครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านกลางป่าลึก มีชายผู้หนึ่งชื่อมั่น ดำรงชีพด้วยการดักไซและตกปลา มั่นเป็นชายหนุ่มขยันขันแข็ง แต่ต่อมากลับเกิดเรื่องประหลาด เพราะปลาในไซที่เคยจับได้มาก กลับหายไปทุกวัน มั่นสงสัยว่าคงมีขโมยแอบมาขโมยปลา จึงแอบซุ่มดูในยามดึก ท่ามกลางสายหมอกแห่งราตรีกาล พลันเห็นเงาตะคุ่มของหญิงสาวร่างผอมแห้ง ทว่ารวดเร็วราวสายลม นางค่อยๆ ปลดปลาจากเบ็ดอย่างคล่องแคล่ว มั่นกระโดดเข้าใส่ กอดรัดฟัดเหวี่ยงหวังจับตัวให้ได้ แต่แล้วกลับพบว่าหญิงผู้นั้นมิใช่คนธรรมดา เธอคือผีกองกอย อสูรหญิงในตำนานผู้ล่อลวงชายไปเป็นสามี นางจับตัวมั่น พายังถ้ำลึก ใช้หินใหญ่ปิดปากทางไว้มิให้หลบหนีได้ มั่นถูกบังคับให้อยู่เป็นสามีผีกองกอย ต้องกินอยู่ร่วมกันอยู่นาน จนมีลูกชายผู้แข็งแรงเกินเด็กมนุษย์ธรรมดา วันหนึ่ง นางออกไปหากิน มั่นจึงอ้อนวอนลูกให้ช่วยผลักหินออก ปรากฏว่าทำได้จริง เขาโกหกลูกว่าพ่อจะไปตามแม่ แล้วรีบหนีเข้าไปในป่า เมื่อรู้ตัวว่าผีกองกอยตามมา มั่นจึงมุดหัวเข้าในซอกหิน ปล่อยก้นโก้งโค้งออกมา เสแสร้งว่าตนตายแล้ว นางผีคลำดูแล้วได้กลิ่นผายลมเหม็น จึงปักใจเชื่อว่าสามีตายจริง ร่ำไห้แล้วจากไป แต่นางทิ้งของวิเศษไว้ให้หนึ่งใบ บอกว่าสามารถขอได้สามสิ่ง มั่นจึงกลับหมู่บ้าน ขอทรัพย์ ขอบ้าน ขอภรรยางาม และร่ำรวยในชั่วพริบตา เพื่อนของเขาได้ยินก็อยากรวยบ้าง จึงลอกเลียนแบบทุกอย่าง แม้แต่การแกล้งตายด้วยการโก้งโค้ง แต่เมื่อนางผีคลำมาถึงของสงวน เพื่อนผู้นั้นทนความจักจี้ไม่ได้ หัวเราะลั่น นางผีกองกอยจึงรู้ว่าตนถูกหลอก บันดาลโทสะฉีกเขาเป็นสองท่อนทันที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเฉลียวฉลาดย่อมนำพาชีวิตรอด แต่ความโลภโดยไร้สติอาจพาชีวิตถึงคราววินาศ